ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນເນາະ ມື້ນີ້ມາພົບມາພໍ້ກັນກັບ ອ່າ ບ່າວ Janjao ເນາະ ຊ່ອງ Janjao Channel ມື້ນີ້ຍັງຢູ່ທີ່ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ຂໍອະນຸຍາດໃສ່ແມສປິດປາກເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ເພາະວ່າ ອ່າ ຕອນນີ້ມັນຢູ່ໃນສະຖານະການການລະບາດຂອງໂຄວິດ ແຕ່ວ່ານະຄອນໄກສອນເພິ່ນກໍຄາຍລັອກດາວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ມື້ນີ້ກໍມາທີ່ແຄມຂອງ ແຄມຂອງແຂວງສະຫວັນນະເຂດນີ້ແຫຼະຄັບພີ່ນ້ອງ ທາງທີ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເຫັນນີ້ແຫຼະ ມື້ນີ້ຊິພາພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງການກໍ່ສ້າງເນາະ ກໍ່ສ້າງຕາຝັ່ງເຈື່ອນ ແລ້ວກໍເປັນສວນສາທາລະນະແຄມຂອງແຂວງສະຫວັນນະເຂດເນາະ ນີ້ ອັນນີ້ຄືລົດຫົດນ້ຳເພິ່ນ ຕອນນີ້ບ່າວ Janjao ກໍນັ່ງຢູ່ ຢູ່ບ່ອນສາລາແຄມຂອງ ອັນນີ້ຄືສາລາແຄມຂອງຂອງແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ເປັນສະຖານທູດໄທຫຼືວ່າອີຫຍັງຈັກຢ່າງນ່ະ ຂ້ອຍລືມແລ້ວ ເພິ່ນມາສ້າງໃຫ້ເນາະ ທາງມຸກດາຫານແຫຼະ ເພິ່ນມາສ້າງໃຫ້ແຂວງສະຫວັນນະເຂດດົນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນນີ້ຄືສວນສາທາລະນະທີ່ເພິ່ນສ້າງແລ້ວປີກາຍນີ້ ແລ້ວກໍໂຕນັ້ນເປັນໂຕໃໝ່ເນາະ ເປັນໂຕໃໝ່ ບ່າວ Janjao ຈະພາທຸກຄົນມາເບິ່ງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າມື້ກ່ອນເອົາຮູບລົງແລ້ວກໍມີ เอฟ ซี ຄອມເມັນວ່າຢາກເຫັນເດ້ ຢາກເຫັນຄວາມຄືບໜ້າເດ້ ເພິ່ນວ່າ ເອີ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນມາເບິ່ງບໍ່ໄດ້ ເນື່ອງຈາກວ່າເຂົາບໍ່ໃຫ້ເຂົ້ານະຄອນໄກສອນພົມວິຫານເຮົານະ ອ່າ ລົດນ້ຳເພິ່ນກຳລັງຫົດຢູ່ ທາງເບື້ອງໜ້າກໍເປັນທາງທີ່ດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຄອນກຣີດ ແລ້ວກໍເປັນທະນາຄານລາວຫວຽດພີ່ນ້ອງ ທະນາຄານລາວຫວຽດ ໄປພີ່ນ້ອງ ດຽວບ່າວ Janjao ຊິພາຍ່າງໄປເບິ່ງເດີ້ ເພາະວ່າຕອນນີ້ພະນັກງານກຳມະກອນເພິ່ນກໍເຈາະຫີນ ໂອ້ຍ ເພິ່ນກໍເຈາະຫີນຢູ່ເນາະ ເພິ່ນກໍເອົາຫີນມາກອງ ມັນກໍໃຫຍ່ແດ່ ຊ່ວງນີ້ເປັນຊ່ວງມືດໆພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ແມ່ນມືດໆ ຊ່ວງເວັນໆແດດໆພີ່ນ້ອງ ນີ້ຄືຫີນເພິ່ນເອົາມາ ໂອ້ ມີແຕ່ກ້ອນບັກໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນກໍຕ້ອງໄດ້ເຈາະແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປ ດຽວຊິພາຍ່າງໄປ ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຄວາມຄືບໜ້າເພິ່ນ ເພິ່ນກໍສ້າງມາຫຼາຍເຕີບແລ້ວ ເພິ່ນພຽງແຕ່ສອງເດືອນເທົ່ານັ້ນທີ່ຂ້ອຍມາຖ່າຍຊຸດກ່ອນ ກໍຖືວ່າ ອ່າ ດິນຊາຍທີ່ເພິ່ນດູດຂຶ້ນມາກໍໜ້າຈະໄດ້ເກນທີ່ເພິ່ນຕ້ອງການແຫຼະເນາະ ທີ່ເຮົາເຫັນ ຕໍ່ໄປກໍໜ້າຈະເປັນການເອົາດິນແດງເນາະ ດິນແດງຫຼືວ່າດິນດາກເນີ້ຍ ເອົາມາຖົມເບື້ອງໜ້າ ເພື່ອໃຫ້ມັນມີຄວາມແໜ້ນໜາຕື່ມອີກ ນີ້ເຮົາຈະເຫັນລົດເຈາະ ແລ້ວກໍລົດ ລົດເຈາະ ແລ້ວກໍລົດຈົກ ທີ່ເພິ່ນຈົກຫີນໃສ່ นี่แหละพี่น้องเอ้ยความคืบหน้า เพิ่นก็สิเอาหินเรียงหินเรียงหินเรียงขึ้นโอ้ใกล้สิแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยอีกสองเดือนเดี๋ยวบ่าว Janjao จะพาทุกคนมาอัปเดตอีกน่าจะเป็นรูปเป็นร่างหลายขึ้นอีกเนาะถ้าว่าอีกสองเดือน พุ่นพี่น้องเอ้ยอยู่ใกล้ๆนั่นเพิ่นก็สร้างพญานาคพี่น้องเอ้ยอยู่ใกล้ๆเพิ่นอยู่สุดพุ่นน่ะอ่าเห็นได้พี่น้องเดี๋ยวบ่าว Janjao สิขี่รถไปแถวๆโรงหมอเนาะไปใกล้ๆโรงหมอเบิ่งว่าเพิ่นสร้างได้หลายส่ำใดอ่าแต่ว่าก็สิขี่รถไปเบิ่งใกล้ๆมันก่อนหั้นแหละแถวๆโรงหมอว่ามันสิไปได้บ่ถ้าเพิ่นบ่ให้ไปก็บ่ไปเนาะเพราะว่าบ่อยากไปใกล้โรงหมอปานใดพี่น้องเอ้ยโควิดอ่าหินที่เพิ่นเอามานี่ก็จักเพิ่นเอามาไสพี่น้องเอ้ยข้อยก็บ่รู้คือกันเดะหินที่เพิ่นเอามาก็บ่รู้ว่าเพิ่นเอามาแต่ไสพี่น้องเอ้ยก้อนใหญ่ๆเนาะปีใหม่ลาวก็น่าจะแล้วอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยอยู่ผู้เดียวเอาแมสออกก็คือสิบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละพี่น้องความคืบหน้าความคืบหน้าสวรรค์บ้านเฮาเนาะสะหวันนะเขตนครไกสอนพมวิหารไปเดี๋ยวสิพาขี่รถไปอ่าตามทางเนาะไปแถวโรงหมอไปแถวใกล้ๆนั่นเบื้องนั้นอีกหน่อยหนึ่งนี่แหละพี่น้องคืบหน้าหลายเติบพี่น้องประเทศมาเนี่ยคืบหน้าหลายเติบเนาะใกล้ๆนี่เป็นโรงหมอแขวงพี่น้องเอ้ยโรงหมอแขวงสะหวันนะเขตอยู่ต่อหน้าเฮาเด้อตัดสินใจว่าสิไปดีหรือบ่ไปดีเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อ ข้อยมาถ่ายเป็นมื้อวันอาทิตย์ แต่ว่ากรรมกรเพิ่นก็ยังเฮ็ดงานอยู่ ก็แสดงว่าเพิ่นก็เฮ็ด โอ ที หั้นแหละเนาะ เร่งงานอยากให้มันแล้วไว ก็ถือว่าได้ระดับที่เพิ่นต้องการแล้วล่ะ สำหรับดินทรายเดะ ก็จะได้ระดับที่เพิ่นต้องการได้ข้อยเบิ่งนี่ ว่าต่อไปเพิ่นก็จะปูเป็น อ่า เอาดินแดงเนาะ ดินแดงดินเหนียวเนี่ย ดังดินแดงดินเหนียวอย่างทางหน้านี่ เอามาถมปูอีกชั้นหนึ่ง หลังจากนั้นจึงอาจจะปูหญ้าปูคอนกรีตแบบโตเฮามาเมื่อกี้นี้ อันนั้นแม่นหลักการของการสร้าง มันก็น่าจะเป็นมาตรฐานเดียวกันเบิดแหละเนาะ อยู่ปากเซก็คือกัน แล้วอยู่นี่เพิ่นใช้รถขนหินจัดเรียงกัน จะบ่ใช้คน แต่ว่าอยู่ปากเซเพิ่นจะใช้คนนะ ใช้กรรมกรเป็นส่วนใหญ่ในการจัดหินเรียงหิน เจ้าพี่น้อง เฮามาเบื้องนี่เบื้อง คนละเบื้องกับเมื่อกี้นี่เนาะ เพราะว่าตอนนี้ข้อยอยู่ที่หน้า หน้าห้องการไฟฟ้าแขวงสะหวันนะเขตก็บ่ทันได้คืบหน้าพอปานใดเนาะ เพิ่นเฮ็ดมาฮอดหน้าห้องการไฟฟ้าแขวงสะหวันนะเขตก็ได้พี่น้องเอ้ย เมื่อกี้เนี่ยเฮาอยู่บนหน้าธนาคารลาวเวียดเนาะ หน้าธนาคารลาวเวียด หน้าโรงหมอแขวง อันนี้เฮาข้ามมาพี่ ตอนแรกว่าสิขี่รถตรงมาเลยนะ แต่ว่าบ่อยากฝืนมาเนาะ เห็นรถบรรทุกมันแล่นอยู่ <laughs> ก็เลยอ้อมมาหน้าห้องการไฟฟ้า นี่แหละพี่น้องเอ้ย เบื้องนี้ก็บ่ทันได้คืบหน้าพอเท่าใดเนาะ แต่ก็ แต่ก็สมควรอยู่ น่าจะประมาณสองเดือนนี่นะ ดินทรายเพิ่นก็น่าจะเต็มแล้ว ข้อยคิดว่าเดะ ก็น่าจะได้ปริมาณที่เพียงพอพู้นเนาะ รถจก รถถอกดินเพิ่นก็เร่งเฮ็ด โอ ที วันอาทิตย์ปกติก็ต้องพักบ่ หรือว่า หรือว่าพักแต่วันศีลบ่ เท่าที่ข้อยรู้เนาะ การก่อสร้างต่างๆอยู่ใกล้แม่น้ำหรือว่าสร้างขัวสร้างกันเจือนน่ะ เพิ่นจะพักเวียก เพิ่นพักวันศีล เออ อันนี้บ่รู้ว่าพี่น้องแต่ละคนสิรู้คือกันบ่เนาะ วันเสาร์วันอาทิตย์เพิ่น เพิ่นบ่พักเดะส่วนใหญ่นี่ แต่ว่าอยู่นี่อะสิคือกันบ่ บ่ทันรู้ <laughs> แต่ส่วนใหญ่เพิ่นสิพักวันศีลว่าซั่นซะ มันจะมีแนวเป็นไปคันเฮ็ดเด้ยหั้นนะ เฮ็ดวันศีลหั้นน่ะ เออ อันนี้ความเชื่อเนาะ ความเชื่อ ພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄກໆພຸ້ນນະ ປະເທດມາຮອດໜ້າຫ້ອງການໄຟຟ້າແຂວງສະຫວັນນະເຂດເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ນີ້ເດີ້ ຫ້ອງການໄຟຟ້າແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ມັນເປັນປ່ານະ ມັນເປັນປ່າບັງນະ ເອີ ຝັ່ງນັ້ນກໍຝັ່ງມຸກດາຫານ ຝາກກົດໄລກົດແຊເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ຜູ້ໃດທີ່ຄິດຮອດບ້ານເນາະ ໃຜທີ່ຢູ່ສະຫວັນນະເຂດ ກົດໄລກົດແຊໃຫ້ໝູ່ໃຫ້ຄູ່ໄດ້ເບິ່ງແດ່ເນາະ ການພັດທະນານະຄອນໄກສອນ ການພັດທະນາແຂວງສະຫວັນນະເຂດນີ້ລະ
ຈາກໄປຫ່າງໄກກັນ ສະຫວັນບ້ານເຮົາເຈົ້າຢູ່ຈັ່ງໃດ ຫຼາຍປີບ້ານເມືອງຮ້ອນເຄືອງວຸ່ນວາຍ ສະຫວັນຂວັນໃຈຕ້ອງຖືກມົວໝອງ ວັນນີ້ໄດ້ພົບກັນ ສະຫວັນບ້ານເຮົາມີສຸກຊື່ນບານ ລຸກຂຶ້ນຂັບໄລ່ສັດຕູໝູ່ມານ ເຊື້ອເຜົ່າພົງພັນລາວໄດ້ປອງດອງ ສະຫວັນນະເຂດອາດຫານ ຖິ່ນຖານພໍ່ກະດວດລືຊາ ฝูงมารแข็งคง สวรรค์สู่ชนเลื่อยมา ฮักศาสตร์เหนือกว่าชีวา ก้าวเดินสิ่งใส เป็นใจเดียวเพื่อ